สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะวันนี้ผมเกษตรพาเพลินพี่น้องเป็นคลิปศึกษาคลิปกรณีศึกษาเด้อสำหรับวันนี้เนาะเมื่อนี้ผมให้กินอาหารเรียกว่าเป็นปาล์มน้ำมันผสมลำเนาะก็บ่ได้ถือว่าเป็นการผสมแต่ว่าหลังจากที่ให้กินห้ำไปสักพักหนึ่งอ่าแล้วก็อิ่มแล้วก็ให้กินพวกปาล์มน้ำมันตามไปซึ่งห้ำเนี่ยผมบ่ได้ผสมหัวอาหารผงแต่อย่างใดนะเรียกว่าเป็นห้ำเพียวๆเราก็ตามไปด้วยเม็ดปาล์มซึ่งเรียกว่าเป็นการเพิ่มโปรตีนนะครับเป็นการเรียนรู้นะครับประสบการณ์นะการเลี้ยงหมูหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ทุกประเภทนะเราสามารถที่จะดัดแปลงนะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบอาหารว่าเขากินประเภทใดได้บ้างนะเพราะว่าถ้าเราบ่คัดสรรบ่ศึกษาเรียนรู้เป็นแนวทางนี่มันต้นทุนมันจะสูงนะครับโดยเฉพาะการเลี้ยงหมูขาวบ้านเฮานะถ้าเฮาซื้อหมูซื้อหมูมาเลี้ยงนี่ถ้าเฮาบ่ศึกษาเกี่ยวกับอาหารนี่มันก็จะมีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับทีนี้มื้อนี้ผมก็เลยมาอัปเดตมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าจริงๆแล้วหมูขาวนี่เฮาบ่จำเป็นต้องให้หัวอาหารในท้องตลาดตลอดไปก็ได้แต่บ่แม่นว่าให้ถิ่มซะทีเดียวนะคลิปนี้เป็นคลิปกรณีศึกษาเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าจะการันตีว่ามันได้ผลดีนะเป็นคลิปแรกที่ผมนำเสนอหมูขาวที่ให้กินหัวอาหารแบบลดต้นทุนนะถ้าพี่น้องท่านใดมีปาล์มน้ำมันก็สามารถที่จะค่อยๆฝึกให้เจ้าน้องหมูนี่กินได้อันนี้เป็นหมูแม่พันธุ์ที่ผมเพิ่งซื้อมาซึ่งก็อายุน่าจะอยู่ประมาณถ้านับจากมือคลอดน่าจะประมาณสี่เดือนกว่านะก็เคยขึ้นเรียกว่ามันมันขึ้นเพศแล้วทีนึงเรียกว่าขึ้นสัตว์ติดสัตว์นะทีนี้ตอนครั้งแรกกับเอ่อมันอยู่ในฟาร์มเขาเจ้าแต่ว่าตอนนี้เพิ่นลงแล้วนะเดี๋ยวคงจะอีกบ่นานนะจะคงจะขึ้นอีกรอบหนึ่งก็จะได้ผสมพันธุ์เขาเลี้ยงง่ายแม่นี่เท่าที่ผมไปเลือกเบิ่งนี่มีอยู่สิบกว่าตัวนะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเห็นผมไปเพิ่นแล่นเข้ามาดมมือเลยก็เลือกเลือกเอาตัวนี้ทีนี้เพิ่นก็คุ้นไวแล้วก็กินง่ายเลี้ยงง่ายพร้อมบ่งอแงบ่ฮ้องแล้วก็กินอาหารบ่เปลืองกินเม็ดปาล์มประมาณครึ่งกิโลนอนแอดแลดเลยเบิ่งมูลเพิ่นเด้อนี่ มูลอันนี้ผมขี้ออกไปแล้วนะ ก็บ่ได้บอกว่าดีที่สุด นะ แต่ว่า ศึกษาเรียนรู้นะ เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะพบกันใหม่ ในคลิปหน้าเด้อมันมีอิหยังคืบหน้าดีบ่ดีจั่งใดก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันต่อไป นะ ก็ ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการถ่ายทำคลิป นี่เบิ่งปากเนี่ยน้องหมูนี่กันกินปลาน้ำมันยังเดียงอ้อยเลย <laughs> มากไร โอเคสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า